สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ค่ะดูฝนก็จะตกแล้วท่านผู้ชมนะคะ สาวดำก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะว่า อยากได้ห้องน้ำ ให้พระน้องค่ะ นะคะ เพราะว่าทางเดินไปห้องน้ำ ถึงห้องน้ำที่กระท่อมหลังเก่าของท่านนั้น100 กว่า ไปวัดเป็นร้อย น่าจะ105 เมตรหรือ10 เมตรนี่แหละท่านผู้ชม แล้วไม่เป็นป่าทั้งนั้นเลยในสวนธรรมนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยค่ะ คนละ20-30ก็พอกับงบประมาณไม่เยอะนะคะทำพออยู่ได้ก็ประมาณสักงบประมาณจะประมาณ สัก20,000นี่แหละค่ะตอนนี้ก็เหลือปูนค่ะ เหลือปูนเหลือทรายเหลือ หิน อิฐบล็อกค่ะที่จะ กั้น อิฐบล็อกค่ะแล้วก็ข้างบนสาวดำก็ เอาซื้อสังกะสีไปมุงแล้วนะคะ ก็ทำพออยู่ได้ก่อนท่านผู้ชมแต่ว่าขาดปัจจัยจริงๆค่ะ นะคะ FC ก็บอกว่าขอหมายเลขบัญชีทำห้องน้ำค่ะเพราะว่ากระท่อมศาลานั้น เสร็จแล้วค่ะกระท่อมศาลานะคะเสร็จแล้ว นะคะมุงเสร็จแล้วค่ะแต่ทีนี้พื้นก็ช่วยกันขนขึ้นไปศอกหนึ่งแล้วไปทุบ ไปเอาบักจกอะค่ะไป เขาเรียกอะไรไปตำให้ดินมันแน่นนะคะเอาขึ้นมาอีกศอกหนึ่งค่ะซึ่งใช้คนขุดขนกันทั้งนั้นเลยค่ะ8 คน8 คนทำกันอยู่ 5-6 วัน 7 วันนี้แหละค่ะ ก็ทุบพอให้แน่นแล้วก็โอเคค่ะก็ไว้นู่นแหละค่ะไว้หวยออกก่อนนะคะ หวยออกก่อนแล้วค่อย ช่วยกัน เทพื้นศาลาแล้วก็ ค่อยทำต่อนะคะแต่ตอนนี้ที่จำเป็นมากที่สุดก็คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะวันนี้ทำท่าจะตกนะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้ถ้าฝนตกก็ยิ่งน่าสงสาร พ่อปู่389จริงๆนะคะเพราะว่ากว่าจะเดินไปถึงห้องน้ำโน่นก็เปียกหมดละค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใส่รองเท้าได้นะคะไม่ใส่รองเท้าไม่ได้ค่ะถ้าเดินไปนะมันไม่มีถนนค่ะ มันอยู่กันคนละหัวมุมนะคะกับพ่อปู่โอเล่นะคะเพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดและต้องการด่วนที่สุดก็คือห้องน้ำค่ะ นะคะไอโถส้วมสาวดำซื้อมาแล้วค่ะตังที่ FC ส่งมาให้ทำ กระท่อมนะคะกระท่อมทีนี้สาวดำก็เลยทำออกมาเป็นมันใหญ่แล้วก็เลยเรียกว่าเป็นกระท่อมศาลานะคะเพราะว่าน่าจะเป็นจุดศูนย์รวมตรงนั้นนะคะ ก็ใหญ่พอสมควรค่ะแบบไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินก็พอดีพองามสาวดำก็ถ่ายให้ท่านเห็นอยู่ทุกคลิปนะคะวันนี้ก็จะไปถ่ายอีกนะคะจะให้ท่านดูด้วยว่าห้องน้ำนั้นน่ะ ช่างเขาวัดแล้วนะคะเขาวัดแล้วอะไรแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็น่าจะประมาณสัก 20,000 เนี่ยแหละค่ะสาวดำคิดว่านะคะ ขอช่วย ขอให้ทุกท่านผู้ที่มี ที่จะเฉียดมาให้มาทำห้องน้ำ ถวายพระอาจารย์ด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้จำเป็นที่สุดเลยนะคะคือฝนไม่ตกมา 4-5 วันก็ได้ทำงานกันเต็มที่นะคะก็ยังพอเดินไปไหวนะคะ ทำงานก็หมายความว่าทำไอ้กระท่อมศาลานั่นแหละค่ะตอนนี้กระท่อมศาลาก็น่าจะ เหลือแต่ไอ้รอบนอกมันนะคะรอบนอกก็วันสองวันก็เสร็จแล้วรอบนอกหมายถึง ภายในนั่นก็พากันทุบให้มันแน่นให้มันแน่นเปี้ยเลยจ้ะเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินไปเทพื้นปูนข้างในนะคะ แล้วก็ไม่มีเงินไอ้นั่นก็ขอแค่ปัจจัยพอได้ทำห้องน้ำนี่แหละค่ะท่านผู้ชมใครพอมีช่วยก็ขอได้ส่งปัจจัยมาช่วยนะคะสาวดำมาพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วท่านผู้ชมนะคะก็คือหมายเลขบัญชีค่ะหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ 422 060 81 41 422 060 8141 ธนาคารกรุงไทยชื่อภัทราพรรุ่งพรทวีเป็นบัญชีที่ทำบุญเท่านั้นนะคะสำหรับบัญชีนี้นะคะขอทุกท่าน มีความสุขมากๆนะคะนี่เป็นคลิปด่วนนะคะถ้าวันนี้ฝนตกแล้วก็โอ้ยท่านผู้ชมคิดดูสิเดินไอมีแต่ หญ้ามีแต่เป็นป่าหญ้าเลยกว่าจะเดินไปถึงห้องน้ำนนนะคะ ถ้าว่ากลางวันถ้าว่าฝนตกก็ ยัง คิดดูว่ามันเป็นขี้ตมเป็นขี้โคลนนะคะเดินไปนะแต่ถ้าเป็นกลางคืนล่ะค่ะแล้วเวลาท่านปวดบัดหนักปวดเบาท่านจะไปยังไงคะคิดสภาพดูนะคะถ้าเป็นกลางคืนถ้าเป็นกลางวันก็ยังพอว่าตอนนี้สาวไฟโอ้ขอโทษสาวดำก็ได้ต่อไฟมาแล้วค่ะ ต่อจากบ้านน้องหนามเตยมานะคะ ก็คือ ตัดต้นกระดาษที่ใหญ่ๆนะคะ ก็ ฝังเสาเป็นแถวตรงมาแล้วก็ขอพ่วงไฟมาจากบ้านน้องหนามเตยนะคะ ค่ะอันนั้นก็ประมาณ น่าจะเป็นร้อยเมตรเหมือนกันนะคะอ๋ออยู่คนละสุดหัวมุมอะค่ะ นะคะหมายเลขบัญชีบอกแล้วนะคะถ้าใครพอมีปัจจัยจะช่วยก็ขอให้ช่วยเดี๋ยวถ้าว่า มันครบนะคะประมาณที่ช่างเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวสาวดำจะดูว่า มีปัจจัยพอไหมถ้าพอไปสั่งมาแล้วก็สาวดำจะบอกนะคะว่าพอแล้วนะคะคือไม่เอานะคะสาวดำจะบอกในคลิปไปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าห้องน้ำโอเคเงินพอแล้วค่าช่างค่าอะไรพอแล้วนะคะ ส่วนภายในที่จะเทพื้นปูนหรือจะทำอะไรต่อ เราค่อยไปคุยกันตอนหวยออกมีโชคมีลาภที่พ่อปู่ให้ถูกนั่นล่ะค่ะไม่ต้องได้บอก FC ไม่ต้องได้บอก FC ยาก FC สาวดำนี่สุดแล้วสุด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 ของการร่วมทำบุญเป็นสายบุญจริง ๆ เลยค่ะ แล้วสาวดำก็เป็นคนซื่อคนตรงนะคะ ก็พูดตรงๆอย่างนี้แหละค่ะพอพูดตรงๆมันจะได้รู้ใจกันเนาะค่ะเนาะขอให้ท่านโชคดีจ้า